บอกก่อนนะครับว่าผมไม่อยากให้สนับสนุนของผิดลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ว่าผมไปได้มันมาจากไหนก็ต้องลองตามหากันดูนะครับผมไม่ชี้ช่องให้แล้วกันกับมัดรวมรีวิวไปสักพักผมก็เริ่มอยากจะทำอะไรที่มันแหวกแนวสักหน่อยขึ้นมาแล้วครับรีวิว
马克思·西里斯皇帝形态巴巴托斯。
หรือก็คือตัวก๊อปสเกลโมเดลหนึ่งต่อร้อยกันดั้มบาบาทอนลูพุสเร็กนั่นเองครับในด้านคุณภาพพลาสติกนั้นก็ต้องบอกกันตามตรงครับว่าไม่ว่าจะผ่านไปสักกี่ปียังไงก็สู้บันไดไม่ได้ครับสำหรับใครที่ไม่ได้คิดมากก็แล้วไปครับแต่ถ้าคุณรับไม่ได้และอยากจะได้ตัวนี้เนี่ยก็ต้องขัดผิวกันยาวๆเลยครับในด้านการประกอบนั้นเรียกได้ว่าเป็นธรรมชาติของโมจีนเลยก็ว่าได้ครับที่ถ้าไม่แน่นเกินไปจนเจ็บนิ้วก็หลวมโครกจนยึดไม่อยู่เห็นข้อเสียมันมาขนาดนี้แล้วเรามาพูดถึงข้อดีอันน้อยนิดของมันบ้างดีกว่าครับนั่นก็คือราคามันถูกครับเรียกได้ว่าครึ่งต่อครึ่งของงานแท้เลยก็ว่าได้หรือในบางกรณีก็จะมีของแถมติดมาให้ด้วยที่ปกติถ้าเป็นของแท้ก็จะต้องซื้อแยกครับส่วนใหญ่เวลาซื้อโมจีนแบบนี้ถ้าไม่ได้จะเอาของแถมก็มักจะเป็นการซื้อมาทำอะไรครับสรุปแล้วถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาในด้านกำลังซื้อหรือสินค้าของแท้มันไม่ได้ขาดตลาดเนี่ยก็ไปหาซื้อของแท้ดีกว่าครับอย่ามาสรรหาลองของแบบนี้เลยดีกว่าครับคือว่าวันนี้ผมไปลองยามาและยามันลองผมกลับรีวิว
全装甲独角兽毁灭模式。
หรือตัวก๊อป High Grade Full Armor Unicorn Gundam Destroy Mode สีเขียวครับเรียกได้ว่าไม่มีอะไรจะนิยามคำว่าโมจินก๊อปได้มากกว่า plamo ตัวนี้แล้วครับต้องบอกว่ามันมาหมดทุกอาการถ้าแน่นเกินหลวมไปหลอมมาเกินหลอมมาไม่เต็มหรือที่หนักที่สุดก็คือชิ้นส่วนมันหายไปเลยครับไม่มีติดแผงมาเลยอย่างของผมที่โดนไปคือชิ้นส่วนสำคัญตรงบริเวณ booster ที่ถ้าไม่ใช่ชิ้นสำคัญชิ้นนี้ก็ว่าไปอย่างแต่ก็เพราะว่ามันสำคัญครับมันก็เลยกลายเป็นว่าผมจะไม่มีทางต่อตัวนี้ให้มันเสร็จจริงๆได้นั่นเองครับสรุปสุดท้ายพอต่อต่อไปสักพักผมก็คิดว่าช่างมันละกันต่อตัวมันยืนตรงๆได้นี่ก็ถือว่าเก่งสุดๆแล้วครับไอ้ที่เหลือเนี่ยเก็บไว้เอาไปทำอะไรตอนทำ custom ดีกว่าเพราะฉะนั้นผมจะขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าหนีไปเถอะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เล่นโมจีนเป็นประจำหรือไม่หนีจากตัวนี้ไปให้ไกลเลยครับไปซื้อตัวอื่นดีกว่าเป็นตัวที่กล่าวไว้ว่าจะปล่อยในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาแต่ก็เพราะว่าทำไม่ทันสุดท้ายก็เลยไม่ได้คลอดออกมาครับรีวิว สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง เค หรือตัวก๊อป เอ็ม จี Zack Warrior Live Concert Version ครับมันคือ Zaku Warrior รุ่นทั่วไปนี่แหละครับที่สเปคก็ไม่ได้แตกต่างจากตัวอื่นๆเลยแต่ที่มันต่างเพราะตัวตัวนี้ถูกทำสีและ paint ลายหวานแหววเพื่อใช้สำหรับการโฆษณาคอนเสิร์ตของ Lux Cry หรือคือมี อาร์ Campbell นั่นเองครับซึ่งในด้านการพลานั้นสำหรับผมมันคือตัว limited ที่ราคาสูงลิ่วผมเลยเลือกที่จะซื้อตัวก๊อปที่ราคาถูกลงมาแทนครับและสิ่งที่โดดเด่นที่สุดของโมจีนนั่นคือการให้ของแถมมาเยอะครับอย่างกรณีที่ถึงแม้จะไม่ได้ขนาดให้ Wizard Pack หรือ Gunner Pack มาให้แต่ก็ให้ part สำหรับเปลี่ยนมาเป็นซาคุ Phantom กับขวานและปืนมาให้เพิ่มอย่างละหนึ่งอันครับสรุปแล้วคือมันดีมากๆครับแถมเนื้อพลาสติกเองก็เรียบเนียนไร้รอยพลาสติกเกินและสิ่งที่ผมทำเพิ่มลงไปกับหุ่นตัวนี้นั่นคือการเก็บงานติด decal พ่น clear และติดสติกเกอร์เพื่อให้มันดูหวานแหววยิ่งขึ้นต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์แต่อย่างที่ว่าไปครับมันเลยมันเป็นหนึ่งในการ redesign ที่ผมชอบที่สุดเลยก็ว่าได้ครับรีวิวตัวก๊อป High Grade อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด สอง Gundam Beyond Global ครับเรียกได้ว่าเป็นกันดั้มปู่ที่ผมชอบที่สุดเลยก็ว่าได้ครับด้วยความผอมเพรียวไม่ดูตันๆเหมือนกระป๋องของมันเหมือนกับตัวก่อนๆที่ผลิตออกมาขายทำให้หน้าตาของมันดูเท่มากๆเลยครับและผมก็เชื่อนะครับว่าส่วนใหญ่ถ้าจะมาชอบกันดั้มปู่หรือรู้สึกสนใจปู่ขึ้นมาเนี่ยก็มักจะมาลงเอยกับตัวตัวนี้แน่ๆครับส่วนถ้าถามว่ามันดู lean ขนาดไหนเนี่ยก็สามารถเปรียบเทียบง่ายๆครับจาก อี จี ลากันดั้มกับ High Grade ปู่ Revive Version ครับและนี่ก็คืออาวุธและ part เสริมต่างๆครับหนึ่งในข้อดีของโมจินก๊อปนั่นคือการแถมไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นมาเยอะกว่าตัวต้นฉบับครับและตัวนี้ก็เช่นกันซึ่งเท่าที่ดูแล้วเนี่ยกล่องกล่องนี้น่าจะให้อาวุธที่เหลือมาเพิ่มจาก Entry Grade อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด สิบแปดขีดสอง Full Set ครับ สรุปแล้วในด้านดีไซน์ถือได้ว่ามันคือหนึ่งในดีไซน์ที่ผมชอบมากๆเลยก็ว่าได้ครับ นอกจากที่หุ่นมันจะเพรียวบางและเท่ขึ้นแล้ว ผมก็รู้สึกสงสัยจากในรีวิวก่อนหน้าครับว่าถ้าเองมีเงินพอจะซื้อไอ้สามตัวนี้ได้เนี่ยทำไมเองไม่ซื้อตัวนี้ไปเป็น base ในการ custom มาริโอเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมก็สงสัยครับว่าทำไมต้องเป็น P-Bandai วะรีวิวตัวก๊อป high grade กันโนดครับเรียกได้ว่ามันมาไกลกันมากๆครับสำหรับโมจีนที่ยิ่งนับวันก็ยิ่งก๊อปออกมาได้ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับที่ว่ามันสามารถก๊อปออกมาได้ดีขึ้นได้นะก็เพราะต้นแบบการก๊อปมันออกแบบมาได้ดีจริงๆครับมันคือหุ่น Mass Product ที่มีหน้าที่คุ้มกันและเสริมความสามารถให้กับควาย เอ ศูนย์ และ Aerial Rebuild ครับซึ่งก็เพราะแบบนั้นในตอนแรกผมก็จึงคิดว่ามันจะออกมาเป็นตัวขายแบบปกติ แต่ทำไปทำมากลายเป็นว่าขายเป็น P-Bandai ซะงั้น และนี่ก็คืออาวุธและ part เสริมต่างๆครับเนื่องจากส่วนใหญ่ของตัวกันโนดมันจะเป็นอาวุธแบบ built-in จึงทำให้มันมีของเล่นมาน้อย แต่ก็ชดเชยจุดนั้นด้วยการที่มีเอฟเฟกต์ beam กับเอฟเฟกต์ Permanent Link มาทดแทนให้ครับสรุปแล้วมันก็คือหุ่น Mass Product ที่ดีอีกหนึ่งตัวจากซีรีส์ Wish Form ครับแต่ก็น่าเสียดายที่มันไม่ได้ออกมาเป็นตัวปกติ แต่กลับออกมาเป็น P-Bandai แทน สุดท้ายจึงทำให้ถ้าเกิดว่าไม่มีกำลังซื้อเนี่ยก็ไม่สามารถทำเป็นกองทัพ Mass Product หรือออกมา custom แบบไม่เสียดายอะไรมากได้ครับซึ่งก็หมายถึงตัวของแท้นะของก็มารับไม่ได้อยู่แล้วเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมก็ชอบที่สุดครับแต่ก็เพราะว่าผมมาช้าไป เลยไม่มีโอกาสจะสัมผัสของแท้เลยสักครั้งครับรีวิวตัวก๊อปซาคุวันชาอัสนาเบิลครับมันคือหุ่นซาคุวันที่ถูกทำสีพิเศษให้กับดาวหางสีแดงอย่างชาอัสนาเบิลครับซึ่งมันจะไม่มีทางถูกทำสีเป็นสีแดงเลยครับถ้าพี่ชาของเราเขาไม่ได้เก่งจริงเพราะตามกฎของซีออนแล้วหากคนขับหรือนักบินไม่ได้มีฝีมือที่โดดเด่นฉายแสงออกมาซีออนจะไม่อนุญาตให้ปรับแต่งหุ่นตามใจชอบเลยครับและนี่ก็คืออาวุธและ part เสริมต่างๆครับเนื่องจากมันคือหุ่นช่วงต้นสงครามหนึ่งปีมันจึงทำให้อาวุธของตัวหุ่นนั้นไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่ไม่ว่าคุณจะเก่งหรือไม่ก็ตามครับในด้านจุดขยับก็ถือว่าทำได้ดีเลยครับแต่ก็เพราะว่ามันเป็นมองก๊อปนี่แหละครับมันจึงทำให้คุณภาพของมัน drop มาจากของแท้ประมาณครึ่งหนึ่งชิ้นส่วนบางจุดมันจึงหลุดได้ง่าย หรือไม่ก็แน่นเกินไปครับแล้วก็กลับมาที่ต้นคลิปนะครับที่ว่าเนื่องจากผมไม่ได้ตามกันดั้มภาคนี้ในช่วงที่มันออกฉายแถมของเล่นจากภาคนี้ก็แทบจะไม่ดีกลับมาขายเลยด้วย การตามหาหุ่นของเล่นจากภาคนี้จึงทำได้ยากมากๆครับสุดท้ายนี้มันก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นตัวที่ผมซื้อมาโดยที่ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไร รู้แค่อย่างเดียวครับว่ามันโคตรจะเท่เลยรีวิวตัวก๊อปวอลคริจาเฟรมโอลินเดครับมันคือหนึ่งในเก้าวอลคริจาเฟรมที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงท้ายของสงครามคาลามิตี้เฟรมที่ถูกออกแบบมาให้มีน้ำหนักที่เบา คล่องตัว และปรับจูนเตาเอฮับ reactor มันจนถึงขีดสุดทำให้ประสิทธิภาพของหุ่นทัดเทียมหรือเทียบเท่ากับดัมเฟรมเลยก็ว่าได้ครับ อารมณ์ก็จะประมาณ overclock คอมออฟฟิศธรรมดา ให้เค้นประสิทธิภาพออกมาจนเทียบเท่ากับของเล่นเกมนั่นแหละครับ ถ้าเทียบกันง่ายๆนะ และ signature ของหุ่นตัวนี้ นั่นก็คือ Wall Krija Double Blade ดาบ Twin Blade ที่สามารถถอดออกมาเป็นดาบคู่ได้ หรือจะต่อเป็นดาบสองด้านก็ได้เช่นกัน และ Shield Binder โล่ติดไหล่ที่ดีไซน์ออกมาเท่สุดๆเลยก็ว่าได้ครับ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีข้อเสียนะครับ ข้อเสียของมันมันมีอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ตัวเท้ามันเล็กไปหน่อยครับ มันเลยทำให้ยืนได้ลำบาก สรุปแล้วคือดีไซน์มันดีมากๆ น่าเก็บสุดๆเลยครับ และที่สำคัญก็คือจุดขยับมันดีมากๆ เรียกได้ว่าดีกว่ากันดั้มเฟรมหลายขุนเลยครับ ไม่ต่างจากชิเดนในรอบที่แล้วเลย ผมเชื่อนะครับว่าถ้าผมได้เข้าไปในจักรวาล ไอ บี โอ หุ่นที่ผมจะได้ขับก็คงจะไม่พ้นเจ้าตัวนี้อย่างแน่นอนครับ รีวิวตัวก๊อป Rody Frame Man Rody ครับ มันคือ Mobile Suit Frame ที่ถูกสร้างขึ้นมามากที่สุดในจักรวาล ไอ บี โอ เลยก็ว่าได้ครับ เรียกได้ว่าขนาดไทม์ไลน์ในเรื่องจะผ่านสงครามคาลามิตี้มาแล้ว สามร้อย ปี มันก็ยังมีให้เห็นจนเกลื่อนในซีรีส์เลยก็ว่าได้ครับ แถมชื่อของมันเนี่ยก็ถูกตั้งชื่อแบบเข้าใจง่ายสุดๆเลยครับ อย่างตัวที่ผมกำลังรีวิวอยู่ที่ชื่อว่าแบนโรดี้ก็หมายถึงหุ่นโรดี้เฟรมที่ใช้คนขับง่ายๆแบบนั้นเลยครับ เข้าใจง่ายสุดๆ และนี่ก็คืออาวุธและ part เสริมต่างๆครับ ในแง่ของหุ่น plamo เนี่ยเรียกได้ว่ามันให้มาน้อยสุดๆเลยครับ มีมาให้แค่ปืนกลมือและ hammer chopper ที่จะใช้สับก็ได้ หรือใช้สลัมมาทุบก็ได้เช่นกัน แล้วก็กลับมาที่ต้นคลิปที่ผมว่ามานะครับเนื่องด้วยความเยอะของมันนี่แหละ ถ้าผมได้เข้าไปในจักรวาลและมีโอกาสได้ขับหุ่นขึ้นมาเต็มที่ก็คงจะขับได้แต่หุ่นแบบนี้นั่นแหละครับ แต่มันก็ยังมีทางลัดอยู่ครับแค่มันอาจจะเสี่ยงไปหน่อยแค่นั้นเอง เป็นตัวที่ผมซื้อมาด้วยเหตุผลที่ไม่ต่างจากโอลินเดในรอบที่แล้วเลยครับ แต่ผมก็รู้สึกผิดหวังกับมันมากจริงๆ รีวิวตัวก๊อปโหลดแอทเทรโอเมก้าครับ มันคือหุ่น mobile suit ที่ถูกสร้างขึ้นจากนักธุรกิจคนหนึ่งฉายา The People Monarch โดยใช้พื้นฐานการออกแบบมาจาก blueprint ของ Astray ครับ ซึ่งนอกจากดีไซน์ของหุ่นมันจะเท่บาดใจแล้ว อาวุธ signature ของหุ่นตัวนี้นั่นคือ Lord Long Sword ดาบยักษ์ที่ไม่ได้มีดีแค่เป็นดาบยักษ์เฉยๆครับ มันยังสามารถถอดออกมาเป็นดาบยาวคู่ ดาบคู่หัวตัด และดาบแส้ Whip Blade ได้ครับ เรียกได้เลยครับว่าดาบดาบเดียวเนี่ยพิษสงเยอะจริงๆและด้านจุดขยับแล้วเนี่ยก็ถือได้ว่าจริงๆแล้วมันก็ขยับได้เยอะครับ แต่ก็เพราะว่าส่วนใหญ่มันติดดีไซน์จนทำให้พับแขนพับขาได้ไม่สุดครับ แล้วก็กลับมาที่ต้นคลิปครับที่ว่าผมรู้สึกผิดหวังตรงที่โมก๊อปตัวนี้ถึงจะต่อออกมาเป็นตัวได้ แต่ตัว พี ซี เนี่ยมันลื่นมากๆ ซึ่งก็เข้าใจได้ครับที่ว่ามันเป็นของก๊อปจะคาดหวังให้มันดีเหมือนกับของแท้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ก็รับสภาพกันไปนั่นแหละครับใครที่อยากได้ของดีๆก็เก็บตังค์ไปซื้อโมแท้ดีกว่าครับของวันนี้เนี่ยไว้ให้ผมซื้อมาลองยาให้ท่านผู้ชมมานั่งดูสนุกๆก็พอครับ
ルビーちゃん。
มันเป็นตัวที่ผมไม่ชอบดีไซน์ของมันในตอนแรก จนกระทั่งเนื้อเรื่องดำเนินมาจนถึงจุดสิ้นสุด ความคิดของผมก็เปลี่ยนไปครับ รีวิวตัวก๊อป เอส ที เอช สิบหก Series ไอ โอ Frame ชิเดนครับ เรียกได้ว่ามันคือหุ่น Mass Product ที่ผมอวยเลยก็ว่าได้ครับ เปรียบเทียบว่าถ้าจักรวาล ยู ซี ผมจะอวยซีออนเพราะซาคุผมก็จะอวยเทกดันเพราะว่าชิเดนเลยก็ว่าได้ครับ ทั้งความง่ายในการผลิต ซึ่งในที่นี้ก็หมายความว่ามันจะมาพร้อมกับความง่ายในการบำรุงรักษาและการดัดแปลงครับ ส่วนกรอบที่ถึงแม้ว่าจะบาง ถ้าเทียบกับหุ่นรุ่นอื่นๆในเนื้อเรื่อง แต่ก็แลกมาด้วยความคล่องตัวและความเบาทำให้สามารถติดอาวุธที่รุ่นอื่นๆไม่ค่อยจะใช้ หรือใช้ได้ลำบากได้ครับ และในด้านจุดขยับนั้น โดยส่วนตัวผมก็รู้สึกว่ามันดีมากๆเลยครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีตัวที่ดีกว่า แต่อย่างน้อยมันก็ดีกว่ากันดั้มเฟรมแน่นอนครับ ซึ่งก็กลับมาที่ต้นคลิปครับที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้ชอบพวกมันสักเท่าไหร่ครับ แต่เมื่อเรื่องต่างๆดำเนินมาจนถึงตอนจบ มันก็เปลี่ยนใจผมจนผมอยากจะเก็บมันขึ้นมาให้ครบ และสุดท้ายผมก็ทำมาได้สำเร็จครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นของก๊อปก็เถอะ มันเป็นตัวที่ผมไม่คิดจะซื้อมันมาเลยครับ จนกระทั่งผมได้ซื้อตัวก๊อปมาลอง ผมก็จะขอสาบานไว้ตรงนี้เลยครับ ว่าสักวันผมจะต้องซื้อของแท้มาไถ่บาปอย่างแน่นอน รีวิวตัวก๊อป High Grade Moon Gundam ครับ มันคืออดีตเวอร์กิลหนึ่งในหุ่นรุ่นทดสอบตัวเลือกที่ตกกระป๋องว่าท่านชาเขาดันไปเลือกซาซาบิแทนจนสุดท้ายก็ถูกดัดแปลงใส่หัวของไซโคกันดั้ม Mark Four และดึง Psycho Plate ที่เหลืออีกแปดชิ้นของมันมาใช้เป็นอาวุธหลักชิ้นใหม่รูปทรงจันเซียวกลายเป็นที่มาของชื่อมูนกันดั้มครับและนี่ก็คืออาวุธและ part เสริมต่างๆครับนอกจากที่มันจะมีอาวุธ signature อย่างบีโทบฮอกและ Butterfly Edge แล้วอีกหนึ่งอาวุธที่ signature ที่สุดนั่นก็คือ funnel รูปจันเซียวของมันนี่แหละครับที่มันสามารถแยกออกมาเป็น funnel แปดชิ้นจู่โจมได้และรวมเฉพาะส่วนเอามาใช้เป็นโล่ก็ได้เช่นกันครับแล้วก็ต้องขอโทษจริงๆครับที่เวลามันไม่พอจะอธิบายด้านจุดขยับได้เอาเป็นว่าดูจากภาพประกอบที่ผมใส่ลงไปแทนแล้วกันนะครับและด้วยเหตุผลที่มันดีขนาดนี้ไปซื้อของแท้เถอะครับจะได้ไม่ต้องมาเสียตังค์สองรอบเหมือนผม